ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆแล้วก็แฟนรายการทางช่อง YouTube นะครับ ครับคลิปนี้ผมจะมา รีวิวเกี่ยวกับเรื่อง การสังเกตนะครับ พญาสมิงเหล็กหรือพญาเหล็กไหลนะครับ ในช่วงที่เรา เอาน้ำผึ้งไปเลี้ยงนี่ครับ ทีนี้ให้เราสังเกตยังไงครับการ จะดูว่า ท่านมา กินน้ำผึ้งหรือไม่หรือว่า ท่านยัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยัง อยู่ที่ก้อนหินที่เราคิดนี่ท่านยังอยู่หรือเปล่าหรืออะไรยังไงครับขอให้เราสังเกตนะครับ อันนี้ที่เห็นเป็น เงานี้เป็นน้ำผึ้งนะครับที่หยดลงไป คือผมจะมีถ้วยตั้งไว้ข้างหน้าหนึ่งใบแล้วก็ จะเอามือแตะๆนะครับแล้วก็แต้ม ทุกชิ้นนะครับที่ผมเอามา แต้มไว้เล็กๆครับแต้มไว้ ทีนี้เราสังเกตครับว่าการ ท่านจะออกมา กินเหล็กไหลหรือไม่อะไรยังไงครับให้เราสังเกตลักษณะนี้นะครับ นี่ครับในส่วนที่ เป็นหลุมนะครับ ก็จะมีการงอกนะครับท่านกำลังงอกขึ้นมานี่ครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับดูแบบนี้นี่ครับ นี่ครับจะเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็มีหลากหลายสีนะครับไม่ใช่มีแค่สีเดียว นี่ครับ จุดเล็กๆนี่คือใช่หมดครับนี่ครับ ดูกันชัดๆครับดูเนื้อกันชัดๆ นี่ครับเราอีก เม็ดหนึ่งครับที่ท่านกำลัง งอกออกมานะครับแต่คือยังเป็นเม็ดกลมๆอยู่ครับยังยัง ยังไม่มีการไหลไหลตัวนะครับถ้ามีการไหลก็คือจะลักษณะนี้ที่เราเห็นนี่ครับ แต่นี่คือกำลังงอกขึ้นมาเฉยๆครับนี่ครับ เห็นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ครูบาอาจารย์ที่ได้กล่าวไว้ครับ ก็คือมันเป็นมันเป็นเรื่องจริงครับ คือวันพระหรือว่าวันเดือนที่เดือนเต็มดวงครับให้เอามา อาบแสงจันทร์ที่เขาว่าครับ ทำให้สีเหล็กไหลที่อยู่กับเรานะครับ จะมีสีที่สวยงาม แล้วก็เงาครับ นี่ครับ คือถ้าเราบูชาเราต้องเอาน้ำผึ้งมาตั้งไว้ข้างหน้านะครับ ให้ลองพิสูจน์ดูก่อนครับ อย่าเพิ่งเชื่อคำที่ผมพูดนะครับ นี่ครับ ให้ท่านเอาถ้วยน้ำผึ้งมาวางไว้ข้างหน้า แล้วก็ให้ท่านสังเกตดูครับ ถ้าท่านยังไม่ได้ลองดูอย่าเพิ่งเชื่อที่ผมพูดนะครับ ให้ลองดูก่อน อันนี้ครับเป็นรู นี่ครับ เราสังเกตเห็นเห็นเป็นรูนะครับ ลงไปลึกๆนะครับ จะมีคล้ายๆเป็นเม็ดอยู่ข้างในนะครับ แสงไฟน่าจะส่องเข้าไปถึง นี่ครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับที่ผมจะให้ดู เราจะพลิกดูอีกด้านหนึ่งครับ สังเกตดูอีกด้านหนึ่ง อันนี้คือแถบที่หลุดออกไปนะครับ แล้วก็นี่คือเป็นคล้ายๆจะมีเม็ดเม็ดหนึ่งครับที่ กิ้งไปกิ้งมาแล้วทำให้ พื้นผิวบริเวณนี้ที่เป็นพื้นผิวเรียบนะครับ ไม่ขรุขระนะครับ เห็นไหมครับ แต่ช่วงที่จะมาอาจจะมีการหลุดออกไปก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเม็ดอะไร นี่ครับอีกเม็ดหนึ่งครับ อาจจะเป็นเม็ดลักษณะนี้ก็ได้ครับ ที่หลุดออกไปที่รูที่เราเห็นเนี่ยครับ นี่ครับ กลมๆเนี่ยครับที่หลุดออกไป ครับมันสังเกตด้านล่างอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับด้านล่างที่เราสังเกตง่ายๆครับ ก็คือที่ผมตั้งตั้งลักษณะนี้แล้วก็ถ้วยน้ำผึ้งจะวางไว้ข้างหน้านะครับ คือเขาจะไหลลงมาเองครับ เราสังเกตดูง่ายๆ นี่ครับ อันนี้ไม่ได้เอากาว แปะไว้นะครับ คือ ท่านงอกออกมาเองแล้วก็ไหลออกมาเองนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดูลักษณะตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่หักนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ว่าเป็นชิ้นนี้หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ครับ เพราะว่าสีก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน อันนี้คือตอนขุดออกมาก็คือ ไม่มี ที่เป็นยอดฉัตรแล้วนะครับยอดเหล็กไหลนี่ไม่มีแล้วนะครับ ก็คือจะเห็นเฉพาะรอยหักนะครับ ที่หักออกไปนะครับก็คือ แต่อันนี้ที่เราเห็นนี่คือไหลออกมาใหม่นะครับตัวนี้ นะครับที่เราเห็นนี่ครับ ไหลออกมาทดแทนตรงที่หักออกไปนี่ครับเหมือนมันอย่างตัวนี้ครับสังเกตง่ายๆ นี่ครับเม็ดที่เห็นที่เราเห็นนี่ครับอีกเม็ดหนึ่ง จะเป็นสีดำเงานะครับจะแตกต่างกับสีพื้นๆทั่วไป แต่ละองค์นะครับจะมีสีที่แตกต่างออกไปนะครับไม่เป็นสีเดียวกันหมด นี่ครับ ถ้าแบบนี้จะเห็นชัดเจนครับ นี่ครับที่เราเห็นกำลัง โผล่ขึ้นมานะครับในส่วนนี้ นี่ครับ แล้วก็มีนี่ครับ ให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เป็นเล็กๆนี่ครับ กำลังงอกขึ้นมานะครับนี่ครับเล็กๆงอกขึ้นมา แล้วก็จะเกิดการไหลเหมือนกันครับ เนี่ยครับ ก็รอดูนะครับรอสังเกตดูครับ เวลา งอกขึ้นมาแล้วเขาจะไหลออกลักษณะนี้ แต่ คือมันผมคิดว่าน่าจะใช้เวลา ก็ขอให้เราดูไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับท่านที่ ศรัทธาจริงๆนะครับ มันสวดมนต์แล้วเราก็ทำตามที่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ครับไม่ผิดครับตรงนั้น เอาน้ำผึ้งถวายทุกวันพระแล้วก็เอา ท่านอาบแสงจันทร์นะครับอันนั้นคือเป็นเรื่องจริงครับอันนี้ผมไม่ได้ลบหลู่เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมพูดนะครับให้ท่านลองเอง แล้วก็ใช้วินิจพิจารณญาณในการรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ